นั่งกรรมฐานช่วยแม่ขึ้นมาจากนรก จากหนังสือกฎแห่งกรรม หลวงพ่อจรัญหมวดชีวิต ความรักสุขภาพ การแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล เจริญกรรมฐานดีที่สุด สามารถจะช่วยพ่อ ช่วยแม่ยังมีชีวิตอยู่ได้ พ่อแม่มีชีวิตอยู่แต่อยู่ไกลแสนไกล ลูกสามารถทำให้พ่อแม่ได้ด้วยการเจริญวิปัสสนา ไม่ต้องใช้สตังค์ เอาบุญมาใส่ใจให้อิ่มเอิบ ขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้บิดาของข้าพเจ้า หรือให้ลูกก็ได้ถึงทันทีนะ ถ้าโยมทำบุญถวายสังฆทาน ถ้าไม่เคยนั่งกรรมฐาน บุญนั้นจะไม่สำเร็จผล มีแต่ทานไม่มีศีล ทานนั้นจะไม่ได้รับผล ทานธรรมดาเช่น ช่วยเหลือกันธรรมดามันไร้ผล ต้องมีสติ มีศีลก่อน เราจะเห็นได้ว่า เวลาจะถวายทานหรือทำงานกุศล ต้องรับศีลก่อน ต้องการเป็นหลักสูตร ทำอะไรต้องมีสติสัมปชัญญะเต็มแล้ว ค่อยรับ รับรองได้ผล อย่างสมค่าปรารถนาทุกประการ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ มีศีลก่อน มีสติสัมปชัญญะก่อน นั่งเจริญกรรมฐาน มีพลังงานสูง พ่อแม่อยู่ไหน ลูกอยู่ที่ไหน ส่งไปเหมือนเราไปเครื่องบินฉะนั้น นี่เรียกว่าภาวนา ทานธรรมดา ไปเรือพาย มีศีล ทานเราก็ไปเรือยนต์ รถยนต์ ถ้ามีภาวนาผุดขึ้นใสสะอาด ทานนั้นได้สำเร็จผล เหมือนเราไปเครื่องบิน ไวเห็นทันตาเลย ออกมาในลักษณะอาการอย่างนี้จะมีประโยชน์มาก ถ้าโยมสมาธิเข้าขั้น แผ่ไปให้ลูกที่สหรัฐอเมริกา เขาจะได้รับหรือไม่ได้รับ เดี๋ยวจะสะท้อนย้อนมาหาจิตเรา อ๋อ ลูกอยู่เย็นเป็นสุข ได้รับบุญกุศลของพ่อแม่แล้ว มันจะบอกอย่างนี้ได้ แต่ฝึกไม่ถึงขั้น มันก็ไม่รู้เรื่อง ตัวอย่างคนนั่งกรรมฐาน ช่วยแม่ขึ้นมาจากนรก เมื่อเร็วๆนี้มีเรื่องเล่ากรรมฐานอุทิศส่วนกุศลช่วยแม่ผูกคอตายขึ้นมาจากนรกได้ มีโยมคนหนึ่งไม่ต้องออกชื่อรับราชการ C7 ยังไม่มีครอบครัวอยู่กับแม่สองคน บ้านใหญ่โตแถวบางกะปิ เขาไม่ทราบแม่เขาแท้ที่จริงเป็นน้าสาว เลี้ยงเขามาตั้งแต่ยังเล็กๆ และไม่ทราบว่าพ่ออยู่ที่ไหน แต่ก็รู้ว่าอยู่แถวแถวถนนสุขุมวิท พ่อเลิกลากับแม่เขาไป เขามานั่งกรรมฐานที่วัดนี้2 ครั้ง ครั้งละ7 วัน ลาพักร้อน มาโยมไม่ทราบเหตุการณ์อื่นใดทั้งสิ้น นั่งกรรมฐาน7 วัน ครั้งแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครั้งที่สองมานั่งกรรมฐานกลับไป ได้เรื่องออกมาเลย แม่ตัวจริงเขามาเข้าฝัน แต่งนุ่งขาวด้วย มาตอนตี 3 ตี 4 มากอดลูก บอกว่า ลูกเอ๋ย แม่ได้ขึ้นจากนรกแล้ว นี่แม่ตัวจริงของเจ้า เจ้ารู้ไหม ว่าแม่ผูกคอตายที่เตียงที่เจ้านอน แม่ผูกคอตาย ได้ลูกมานั่งเจริญกรรมฐาน ทำให้แม่ขึ้นมาจากนรกได้ อาตมาจับได้หลายรายการแล้ว ฆ่าตัวตายไม่ต้องไปทำบุญให้ ไม่ถึงแน่นอน บุญสูงสุดคือบุญจากกรรมฐานแน่นอน คุณโยมคนนี้ก็เล่าให้ฟังต่อไปว่า แม่มากอดลูก แม่บอกว่าแม่จะเล่าความจริงให้ฟัง พ่อของเจ้าไปมีเมียใหม่ กลับมาบ้าน น้าเจ้าเอาปืนขับยิงพ่อเจ้า พ่อเจ้าจึงเข้าบ้านไม่ได้ น้าเจ้าดุเป็นผู้ครองสมบัตินี้ ชื่อของน้าเจ้าทั้งนั้น พ่อเจ้าจึงไม่มาเลย ไปมีภรรยาใหม่ที่ถนนสุขุมวิท เจ้ามาเจริญกรรมฐาน แม่ขึ้นจากนรกแล้ว แม่ลำบากเหลือเกิน ลูกเอ๋ย เขาก็ทำโทษ ให้ขุดดินขุดทราย กินอาหารก็ไปกินที่กองขยะ ทรมานอย่างที่สุด ลูกเอ๋ย พอเจ้ามาเจริญกรรมฐาน แม่ขึ้นจากนรกแล้ว บัดนี้แม่มาบอกขอบคุณขอบใจเจ้า โยมคนนี้ก็เล่าต่อไปว่า ลูกเอ๋ย ทอง4 เส้น แหวนเพชร3 วง แม่ฝากน้าเจ้าไว้ ขอเขาให้เจ้าหรือยัง และขอให้ลูกไปใช้หนี้ให้แม่หน่อยได้ไหม ก่อนตายแม่ไปขอยืมเงินเพื่อนที่โรงเรียนสวนกุหลาบ 480 บาท เจ้าเอาไปใช้แทนแม่หน่อยนะ โยมจำไว้อย่างหนึ่ง เวลาตายรูปร่างอย่างไร เวลามาเข้าฝันรูปร่างเหมือนเดิม ไม่มีแก่ เป็นรูปร่างของเปรตวิสัย มีรูปอยู่ที่บ้านเขา เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นแม่ของเขา เข้าใจว่าน้าเป็นแม่ เพราะรูปร่างเหมือนกัน พอตกใจตื่น ก็ไปปลุกน้า บอกว่าแม่เนี่ยเป็นน้าหนูใช่ไหม น้าก็ตกใจเอ๊ะ รู้ได้ยังไง เขาก็เล่าให้ฟัง น้าน้ำตาร่วงเลย แม่บอกว่าฝากของน้าไว้ยังอยู่ไหม แม่น้าบอกว่ายังอยู่ไหม ยังไม่ให้เจ้าหรอก เจ้ายังไม่มีครอบครัว เขาก็ลางาน1 วันไปสืบหาเพื่อนแม่ จนพบและเล่าเรื่องที่แม่ให้นำเงินมาใช้ เขาบอกว่าหนูไม่ต้องใช้ แม่เจ้าตายได้รับพระราชทานเพลิงศพที่วัดโสมนัส แม่ให้อโหสิกรรมแล้ว บอกดวงวิญญาณของแม่เจ้าไม่เอาโทษ ยกโทษให้เลย เขาโทรมาบอกอาตมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ก็มาที่วัด เขาบอกว่านั่งกรรมฐานให้แม่ทุกวัน นี่เห็นไหม ขอฝากญาติโยมไว้ เวลาใครตายจะอุทิศส่วนกุศล ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐาน อุทิศให้ได้ผลอย่างสมคาดปรารถนา จะได้รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ถ้าไปอยู่บนสวรรค์ เราทำบุญสังฆทานไป เขาก็รับอนุโมทนา แต่เขารับอาหารนี้ไม่ได้ เขากินอาหารทิพย์ ถ้าไปตกนรกโลกัน หลุมนรกที่ลึกมาก เราก็อุทิศให้ไม่ถึง ต้องเจริญกรรมฐาน ถึงจะได้ถึงน่ะ